คริสต์มาสเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองคนทั่วโลกรู้ว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูคริสต์แต่ทำไมพระองค์จึงต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์ผู้ต่ำต้อยนี่คือเหตุผลของทั้งปวงในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างโลก และสร้างอาดัมกับเอวาให้คู่กันโลกนี้ดีนักในสายพระเนตรของพระเจ้าจนวันหนึง่งความบาปก็เข้ามา <S <S เมื่อมนุษย์ทำบาปด้วยการไม่เชื่อฟังพระเจ้าบางอย่างในชีวิตของเราก็ขาดหายไป แยกห่างออกจากพระเจ้าเราก็ไม่สมบูรณ์เออกลุมและนี่คือปฐมบทแห่งข่าวร้ายที่เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของมนุษย์ World News หนังสือพิมพ์ที่ชาวโลกต้องอ่านผลไม้ต้องห้ามถูกละเมิดอาดัมเอวาไม่เชื่อฟังพระเจ้าบาปครั้งแรกของมนุษยชาติ รสัตว์ท่อยีฟหลักฐานมัดดิ้นไม่หลุดเฮยงูร้ายอยู่เบื้องหลังเสียมโลกปวนลูกของอาดัมกับเอวาฆ่ากันตายคดีฆาตรกรรมรายแรกของโลกเวลนิวฉบับเมื่อ5,000ปีก่อนน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ mm hmm. ตายเกลี้ยงมีเพียงบนเรือโนอาเท่านั้นที่รอด วาเบลตึกสูงเหยียดเมฆถลงมทั่วโลกปั่นป่วนเหตุ hey, คุยกันไม่รู้เรื่องข่าวร้ายแพร่กระจายไปทั่วโลกยาวนานหลายพันปีทำไงล่ะทีนี้แต่แล้วท่ามกลางความมืดมิดข่าวดีก็ถูกส่งลงมาอย่างโลกนี้เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จึงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาบังเกิดเพื่อที่จะนำสันติสุขและความรอดมาอย่างโลกนี้ฤทธิอำนาจของพระผู้สูงสุดจะปกป้องเจ้าบุตรที่เกิดมาเป็นพระบุตรของพระผู้เป็นเจ้าบุตรของพระผู้เป็นเจ้าเลอมารีเจ้าดูอลิซาเบตญาติของเจ้าสิแม้ชราแล้วยังต้องคันมีบุตรเป็นชาย เพราะไม่มีสิ่งใดที่พระผู้เป็นเจ้าทําไม่ได้ดาวดวงหนึ่งจะจรัดแสงจากดินแดนจากอิสราเอลใช่ไหมพระผู้ถ่องค์ใหม่จะมาจุติในช่วงชีวิตเราท่าลองดูมีดาวดวงหนึ่งเคลื่อนไปสู่ดาวที่พวกโรมันเรียกว่าดาวจูปิเตอร เขาได้นำข่าวอันน่ายินดีมาสู่เจ้าวันนี้น้ำเมืองกษัตริย์เหาพระบุตรแห่งความอยู่รอดได้ถือกำเนิดแล้ว และในคืนืน,นั้นข่าวดีที่สุดของทุกคนก็มาถึงพระเจ้าทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในร่างญ่าเล็กๆเ,เพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั่นคือการให้ชีวิตและสันติสุขเป็นของขวัญสำหรับทุกคนที่วังใจในพระเจ้าไม่ว่าเราเป็นคนชาติไหนหรือเคยเป็นใครมาก่อนก็ตาม Joy to the world, the Let's go. จึงเป็นวันที่สะท้อนถึงความรักของพระเจ้าที่ลงมาเติมเต็มให้เรามีชีวิตและสมบูรณ์ด้วยการกลับมาใกล้พระเจ้าอีกครั้งที่เป็นแบบนี้ก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราดั่งแก้วตาดวงใจของพระองค์และนี่คือเหตุผลที่มีวันคริสต์มาส